สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับโค้ชเตี้ยนะครับวันนี้ผมจะมาคุยประเด็นเกี่ยวกับ การแข่งขันฟุตบอลลีกคัพนะครับหรือว่าคาราบาวคัพนะครับ ตอนนี้เป็นคู่ชิงระหว่างทีมสโมสร แมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะกับสโมสร ไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ครับ ผลคู่นี้ จบลงที่ด้วย เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แล่นฉิว เชือดไก่ หนึ่งประตูต่อศูนย์รายละเอียดคู่นี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะมา รีวิววิเคราะห์ให้ทุกท่านได้ฟังว่าคู่นี้จบ ด้วยอะไรและมีดราม่าอะไรหรือเปล่านะครับ เป็นการแข่งขันฟุตบอล ลีกคัพนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับเป็นการพบกันระหว่างทีม แมนซิตี้กับทีมสเปอร์นะครับเนื่องจากแมนซิตี้ครับตอนนี้มีลุ้นอยู่สามแชมป์นะครับคือแชมป์พรีเมียร์ลีก แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็แชมป์ลีกครับเนื่องจาก เอฟ เอ คัพครับทีม แมนซิตี้แพ้ เชลซีนะครับก็ตอนนี้เหลือสามแชมป์นะครับ ทีมแมนซิตี้นะครับก็ถลิงชัยได้อย่างสมศักดิ์ศรีนะครับด้วยการเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับของสเปอร์นะครับเออของแมนซิตี้นะครับ ได้ส่งสามประสานอย่างเช่นฟิลโฟเดนริยันมาเลสเควินเดอบรอยราฮิมสเตอร์ลิงนะครับเป็นตัวเอก ส่วน ของ ทีมท็อตแนมฮอสเปอร์ครับส่งซองฮึงมินแฮร์รี่เคนแล้วก็ลูคัสมูล่านะครับซึ่งเป็นตัวสามประสาน ซึ่งคู่นี้นะครับเป็นการสู้กันระหว่าง แดนกลางนะครับเนื่องจากครึ่งแรกนะครับต่างคนก็ถือว่าต่างที่เซฟกันพอสมควรนะครับแล้วก็สถิติในคู่นี้นะครับ การครอบครองบอลนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ที่สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ครองบอลอยู่ที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทีมสเปอร์ครับอยู่ที่อันดับที่สาม สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการครอบครองฟุตบอลนะครับ การยิงนะครับแมนซิตี้ยิงเยอะกว่าสเปอร์อย่างแน่นอนครับ แต่จบไม่ลงเนื่องจากเมื่อคืนครับฟอร์มของฮุโก้ยอริส ประตูของสเปอร์ถือว่า อ่าเขาเรียกว่า เหนียวพอสมควรแล้วก็ ทำให้แมนซิตี้ ยากครับแต่ในท้ายที่สุดครับในนาทีที่ แปดสิบสองนะครับแมนซิตี้ก็ไม่ได้ประตูนำจากการที่ เตะฟรีคิกทางฝั่งซ้ายของเควินเดอบรอยนะครับเปิดมาเข้ากรอบเขตโทษครับแล้วก็เป็น ลาปอนเต้นะครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับที่โขก ทำให้สโมสรฟุตบอลแมนเชสเตอร์ซิตี้นำหนึ่งประตูต่อศูนย์และในช่วงเวลาที่เหลือไม่มีทั้งสองทีมไม่มีอะไรทำอะไรกันได้ จบลงด้วยที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ ปาดหน้าเชือดไก่เดือยทองนะครับ คว้าแชมป์คาราบาวครับ แล้วเป็นแชมป์แรกของสโมสรในปีนี้ แล้วก็สามารถคว้าแชมป์คาราบาวครับ เป็นสมัยที่แปดสูงสุดเท่ากับสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ซึ่งคู่นี้นะครับกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลาบอกว่า นักเตะทุกคนนะครับทำได้ดีพอสมควร แล้วก็เป็นนักเตะที่ถือว่าแข็งแกร่งและเก่งพอสมควรนะครับ แมนซิตี้เป็นทีมที่ถือว่าสุดยอดมากนะครับ แล้วก็สามารถถลิงคว้าแชมป์ของตัวเองได้ ฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาครับถือว่าเป็นคู่ที่ มันนะครับมันพอสมควรแล้วก็ ทำให้แฟนบอลของทุกคนนะครับถือว่าต่างฝ่ายต่างคู่ ไม่สามารถ ที่จะ ชงลงเอยหรือว่าเชียร์ใครได้นะครับ แล้วก็ฟุตรูปเกมเมื่อคืนครับเป็นเกมที่ว่าทั้งสองทีมก็ต่างระมัดระวังแต่เป็นฝ่ายที่แมนซิตี้ที่บุกเอา อาสเปอร์มากกว่านะครับแล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับการที่กองหลังสามารถเอาแฮร์รี่เคนและซองฮุงมินอยู่ได้ ถือว่าเป็นประสบความสำเร็จของกองหลังของแมนซิตี้นะครับผมว่าเมื่อคืนแผนการของ เป๊ป กวาร์ดิโอลาดีพอสมควรและก็สามารถทำให้ แมนซิตี้เฉือนเอาชนะสเปอร์แล้วก็ปีนี้นะครับแมนซิตี้ก็มีลุ้น
สามแชมป์คือ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แชมป์ลีกแล้วก็คาราบาวครับได้ไปแล้วนะครับตอนนี้คือแชมป์ลีกน่าจะได้ไปแล้วนะครับเพราะว่าน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่ได้ชัวร์ เพราะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต้องมาลุ้นอีกหนึ่งแชมป์คือ
แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกตอนนี้ครับกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลาขาดแค่หนึ่งแชมป์คือแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เป๊ป กวาร์ดิโอลาจะเป็นยังไงต้องติดตามผลงานของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ Road to Champion คาราบาวครับ Road to Champion พรีเมียร์ลีกเหลืออีกหนึ่งเส้นทางครับ Road to Champion ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ในท้ายที่สุดนะครับช่องเรานะครับมีสามช่องทางนะครับคือมี Facebook มี YouTube มี Blockdit นะครับ The Mustard Seed Fc นะครับ แล้วก็ อยากให้ เอฟ ซี ของเรานะครับที่เข้ามาชมแล้วก็ ใครก็ได้ที่เข้ามาชมในช่องเรานะครับอยากให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe หนึ่งคอมเมนต์นะครับช่วยให้ช่องเราพัฒนาอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม